วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ รุ่น มนต์พระพายนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับของมนต์พระพายนะ นี่นะครับตัวกล่อง จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยนะครับเพื่อนๆสวยนะ เดี๋ยวเรามาชมตัวเหรียญกัน นี่นะครับตัวเหรียญนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับที่ผมบอกเลยว่า จะต้องดังแน่นอน เพราะเป็นเหรียญที่ทำออกมาได้สวยนะครับ น่าจะเป็นผู้จัดสร้างเดียวกันกับมหาเวทนะครับ นี่นะครับเพื่อนด้านหลังนะ โค้ด เขาจะตอกบอกเนื้อเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นทองทิพย์นะครับ ก็เหมือนกับ แต่เขาทำออกมาเหมือนเนื้อสัตตะเลยนะ นี่นะครับ ตอกโค้ดตรงนี้676นะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดู นี่เพื่อนๆเดี๋ยวดูหน้า นี่ประมาณนี้นะครับ เหมือนกันกับหน้าของ มหาเวทเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามหาเวทมารีวิวให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นดอกไม้ดอกบัวประมาณนี้นะครับ นี่ คมๆเลยนะครับคมๆเลยนะ คมๆครับผมนี่ ดูซุ้มดูซุ้ม เดี๋ยวมาชมด้านหลัง ไก่นี่มันก็ ผมไม่ทำคลิปมันก็ไม่ขันนะ เรียกร้องความสนใจจริงๆเลยไก่เนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นชัดเจนเนาะ นี่ โอเค ด้านบนจะเขียนว่า มนต์พระพาย โอเคครับ ก็ นี่ โอเค ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ นี่เลยประมาณนี้ เหรียญมนต์พระพาย ก็ จบแต่เท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ